เวลาไม่ได้เปิดก็เปิดให้หมด ไม่ให้มีเหลือเลย พอ วัน เดือนหกดับ ลงอุโบสถเสร็จแล้วก็ลงมาอยู่วัดสุทธาวาสเรานี่ ก็มีท่านเพ็งติดตามลงมาด้วย พอดีมันระยะนั้นเป็นระยะที่มีโอกาสไม่มีใครเข้าไปเกี่ยวข้องพระเณรก็ไม่มี มีแต่เรากับท่านเพ็งท่านเพ็งขึ้นไปหาที่นั่นเพ็งว่างี้เลยนะ จะเล่าหนึ่งให้ฟังนะเพ็งนะว่า ว่างั้น เลยเล่าให้ฟังเล่าถึงจุดนี้ พอจุดนี้ขาดสะบั้นลงไปสุดเรียบร้อยแล้วก็เลยถามท่านเพ็งว่าเพ็งท่านเคยติดสอยห้อยตามผมมาไม่ไม่ทราบกี่ปีกี่เดือนแล้วทำประเภทนี้ผมเคยได้เล่าให้ท่านฟังไหมว่าท่านเพ็งตื่นเฮ้ยเราไม่เคยได้ยินนะวันนี้นะโอ้ยไม่เคยได้ยินนะตัวสั่นกันเลยเนาะไม่เคยได้ยินนั่นแหละให้ตั้งใจปฏิบัตินะว่างี้แหละ นี่เป็นจุดสำคัญเปิดคนแรกเปิดให้ท่านเพ็งฟัง เปิดทำประเภทนี้ พอพูดจบเรียบร้อยลงไปแล้วท่านติดสอยให้ตามผมมานานทำประเภทนี้ท่านเคยได้ยินได้ฟังผมได้เคยเล่าให้ท่านฟังไหมว่าเฮ้ยไม่เคยได้ยินหรอกคึกคักขึ้นเลย ไอ้บ้าตัวนั้นก็ดีพอบ้าตัวนี้เปิดขึ้นบ้าตัวนั้นก็รับกันเลยเนี่ยเฮ้ยไม่เคยได้ยินได้ฟังแล้วทำอย่างนี้หรอวะให้ตั้งใจปฏิบัตินะแต่ว่า เอาเอาให้จริงให้จังหนาว่ะ อืมอ่ามาฮั่นโอ้มาเรื่อยๆโอ้กันเทศมาเรื่อยนี่จบไปง่ายๆแล้วเนี่ย เทศเรื่อยกันเทศมาเรื่อยว่าเอาละเออดีแล้วอืมนั่นทองคำก็มาอีกแล้วโอ้มาเพิ่มอีกแล้วเนี่ยเป็นแท่งมาจากไหนอีกเนี่ย วันนี้จะเปิดหัวอกให้พี่น้องชาวสกลนครเราได้ฟังทั่วถึงกันแล้ว อย่างเต็มยศเลยนะวันนี้เราได้เรียนให้ทราบแล้วว่า วันนี้จะพูดเป็นกันเองนั่นเขาเปิดแล้วเนี่ยบอกเป็นกันเองไม่มีถือสีถือสากันเป็นกันเอง ก็เปิดเต็มเดียวเลยวันนี้ วัดดอยธรรมเจดีย์ตั้งแต่ก่อนนะ พอเราไปถึงวัดดอยธรรมเจดีย์ปั๊บเราจะขึ้นจุดนั้นเลยนะ ขึ้นหลังเขาน่ะกุฏิที่เราพัก นะ กุฏินั้นเป็นกุฏิกระต๊อบอยู่บนหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์ จะขึ้นไปกุฏินั่นทันที ไปลำพึงลำพันระลึกอยู่ตลอดเวลาความมหัศจรรย์ ที่เป็นอยู่ที่นั่น แต่เดี๋ยวนี้ขึ้นไม่ได้แล้ว พระกำลังไม่มี เลยไม่ขึ้น แต่ไปอยู่เสมอนะวัดดอยธรรมเจดีย์เป็นวัดที่วางรากวางฐานอย่างลึกซึ้งตลอดไปเลย วัดนี้ แต่ก่อนท่านจันทร์กงมาท่านจันทร์กงมาท่านอยู่ที่นั่น เคยไปพักอยู่ที่นั่นทีละนานๆนะ เพราะสงบสงัดดีไปบิณฑบาตบ้านนาศรีนวล เวลาไปทั้งไปทั้งกลับแต่ก่อนถ้าจำไม่ผิดก็ว่า ชั่วโมงสามสิบห้านาที เดินบุกป่าไป ประมาณสามกิโล ไปอยู่ที่นั่นสบายมันไม่มีถนนหนทางเป็นป่าเป็นเขาทั้งนั้น นั่นเราไปฟัดกับกิเลสอยู่ตรงนั้นน่ะ อืม มันแปลกอยู่นะ เวลาไปหลง กิเลสหลงอวิชชาก็หลงอยู่ที่ภูเขาลูกนี้ พอเผาศพหลวงปู่มั่นเสร็จแล้ว ก็ขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้ ก็ไปหลงกิเลสอวิชชาอยู่นั่นเสีย แสดงความอัศจรรย์ขึ้นมาภายในตัวเอง ว่าจิตเราทำไมจึงอัศจรรย์เรานักหนาความสว่างกระจ่างแจ้งก็เหมือนกับว่าเต็มภูมิว่างั้นนะในระยะที่เผาศพท่านเบื้องต้น เผาศพหลวงปู่มั่นเดือนสามไปขึ้นไป ก็ไปติดปัญหาตัวเองอยู่ของนั้น แล้วไปนู่น ไปคนเดียวนะเรามีแต่เที่ยวคนเดียวนั้นไม่มีเพื่อนมีฝูงใครจะเขียนประวัติเราไม่ได้นะ เพราะเราไม่เคยไปกับใครมันไม่เด็ดว่างั้นเลยนะ ถ้าเป็นสองก็เป็นน้ำไหลบ่าสามเป็นน้ำไหลบ่าเป็นไปคนเดียวอยากกินก็กินไม่อยากกินไม่กิน กี่วันก็ตาม จะตายจริงๆแล้วบิณฑบาตมาฉันจะทีหนึ่งทีหนึ่งหายเงียบหายเงียบอย่างนั้นตลอดนี่เลยเรียกว่าฟัดกับกิเลสอย่างเอาเป็นเอาตายเพราะว่า สุดท้ายก็กลับมาตรงกันที่นั่น ติดอันนี้ไป ติดปัญหา เรื่องกิเลสอวิชชานี่ไป ถึงอำเภอท่าบ่อบ้านผือ แล้วกลับมาเดือนหก เดือน พฤษภาคมวันที่สิบห้าเป็นแรมสิบสี่ค่ำเดือนหก จึงขึ้นไป ฟ้าดินถล่มกันที่ตรงนั้น ขาดสะบั้นลงไปเลย จิตตอวิชชาที่ครอง วัฏจักรในหัวใจเรามานานแสนนานตีกับปีกันได้ขาดสะบั้นลงไปในนั้น <coughs> ฟ้าขาวดาวกระจ่างเราเพียงเพียงทูตนะฟ้าขาวดาวกระจ่างนี้เหมือนเหมือนกับดาวอันหนึ่งกับจิตที่กระจ่างแจ้งเนี่ยผิดกันขนาดนั้นนะนะ ถึงได้อัศจรรย์ตัวเองสิ อัศจรรย์นี่โอ้ยทำไมจึงเป็นอย่างนี้ได้เราเกิดขึ้นมาไม่คาดฝันเออมีวาสนาขนาดนี้เชียวหรือนั่นนะอัศจรรย์ตัวเอง พร้อมกับน้ำตาร่วง คืนวันนั้นไม่นอนตลอดคืน น้ำตาร่วงอัศจรรย์ธรรมอันนี้ด้วย อัศจรรย์พระพุทธเจ้าด้วย นี่เราพูดเปิดให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบว่าธรรมของจริงมีอย่างนี้แหละ พระพุทธเจ้าสอนสดร้อนๆศาสนาเป็นศาสนาตลาดแห่งมรรคผลนิพพานทรงมรรคผลนิพพานสดร้อนๆถ้าปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแล้วไม่เป็นอื่น จะเป็นอย่างนี้ตลอดไป เราได้ปฏิบัติมาแล้วอย่างเต็มหัวใจของเราก็ได้เห็นอย่างนี้มาเป็นลำดับจนกระทั่งถึงเห็นอย่างสุดขีดสุดแดนแล้วก็มาเปิดพี่น้องทั้งหลายฟังเนี่ยเนี่ยธรรมทั้งนั้นสอนไม่สอนไม่รู้ ธรรมอาจารย์อย่างนี้ไม่รู้พระพุทธเจ้าสอนให้เดินเข้าไปก้าวเข้าไปแล้วเดินจนกระทั่งถึงจุดเลย เวลาเล่าจากนั้นแล้วนะ ทีนี้พูดเป็นกรณีพิเศษอีกที่หนึ่ง เวลาไม่ได้เปิดก็เปิดให้หมด ไม่ให้มีเหลือเลย พอ วัน เดือนหกดับ ลงอุโบสถเสร็จแล้วก็ลงมาอยู่วัดสุทธาวาสเรานี่ ก็มีท่านเพ็งติดตามลงมาด้วย พอดีมันระยะนั้นเป็นระยะที่มีโอกาสไม่มีใครเข้าไปเกี่ยวข้องพระเณรก็ไม่มี มีแต่เรากับท่านเพ็งท่านเพ็งขึ้นไปหาที่นั่นเพ็งว่างี้เลยนะ จะเล่าหนึ่งให้ฟังนะเพ็งนะว่า ว่างั้น เรียนเล่าให้ฟังเล่าถึงจุดนี้ พอจุดนี้ขาดสะบั้นลงไปสุดเรียบร้อยแล้วก็เลยถามท่านเพ็งว่าเพ็งท่านเคยติดสอยห้อยตามผมมาไม่ไม่ทราบกี่ปีกี่เดือนแล้วทำประเภทนี้ผมเคยได้เล่าให้ท่านฟังไหมว่าท่านเพ็งตื่นเฮ้ยเราไม่เคยได้ยินนะวันนี้นะโอ้ยไม่เคยได้ยินนะตัวสั่นกันเลยเนาะไม่เคยได้ยินนั่นแหละให้ตั้งใจปฏิบัตินะว่างี้แหละ นี่เป็นจุดสำคัญเปิดคนแรกเปิดให้ท่านเพ็งฟัง เปิดทำประเภทนี้ พอพูดจบเรียบร้อยลงไปแล้วท่านติดสอยให้ตามผมมานานทำประเภทนี้ท่านเคยได้ยินได้ฟังผมได้เคยเล่าให้ท่านฟังไหมว่าเฮ้ยไม่เคยได้ยินหรอกคึกคักขึ้นเลย ไอ้บ้าตัวนั้นก็ดีพอบ้าตัวนี้เปิดขึ้นบ้าตัวนั้นก็รับกันเลยเนี่ยเฮ้ยไม่เคยได้ยินได้ฟังแล้วทำอย่างนี้หรอวะให้ตั้งใจปฏิบัตินะแต่ว่า เอาเอาให้จริงให้จังหนาว่ะ อืมอ่ามาฮั่นโอ้มาเรื่อยๆโอ้กันเทศมาเรื่อยนี่จบไปง่ายๆแล้วเนี่ย เทศเรื่อยกันเทศมาเรื่อยว่าเอาละเออดีแล้วอืมนั่นทองคำก็มาอีกแล้วโอ้มาเพิ่มอีกแล้วเนี่ยเป็นแท่งมาจากไหนอีกเนี่ย